สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สามสิบ เดือนพฤศจิกายนนะครับ อย่าลืมบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับเรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันเลยใครที่ชอบเทรดนะครับผมมาเรามาเทรดด้วยกันนะครับท่านใดสนใจห้องซิกอาจารย์พี่หมีก็เหมือนเดิมครับแอดไลน์ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับเป็นไลน์เดียวกันแล้วก็แจ้งเลยจะเข้าห้องทองคำสกุลเงินหรือว่าจะเข้าห้องซิก วี ไอ พี ครับเป็นห้องที่มีการเทรดสดทั้งสองห้องเลยนะครับ Things Market นะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นใหม่นะครับท่านใดฝากเงินครบก็สามารถที่จะลุ้นรับ iPhone สิบสอง Pro Max ได้เลยน่าสนใจมากเลยนะครับ Eightcap เป็นโบรกเกอร์ที่มีความน่าเชื่อถืออันดับที่หนึ่งในประเทศออสเตรเลียในเรื่องของตัวเสถียรภาพและราคาครับ
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับสถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on เลยนะครับเราจะสังเกตเห็นจากตัวของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับในขณะเดียวกันตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นั้นก็มีการปรับตัวอ่อนค่าเรียกได้ว่าทำ new low ใหม่ในรอบ สอง ปีเลยนะครับจากที่สำนักข่าวมีการรายงานมาการปรับตัวอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์นั้นช่วยยกระดับให้กับสกุลเงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดอลลาร์ครับหรือว่าสกุลเงินยูโรของเราขึ้นทำ new high ใหม่ในรอบ สาม เดือนนะครับแต่ระดับที่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับในส่วนของตัวข่าวตัวอื่นครับนักทุนราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยก็ดูแล้วมีลักษณะวิ่งคล้อยตามกับตัวของ ยู เอส ดอลลาร์นะครับบางจังหวะก็ลงไปพร้อมๆกันเลยทำให้นักลงทุนหลายท่านเนี่ยเกิดความสงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับคุณหลักๆแล้วนะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของตัวประเด็นที่ว่าทั้งสองทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับก็เลยในบางจังหวะนี้มีการปรับตัวลดลงไปพร้อมๆกันในขณะเดียวกันกระแสเงินทุนที่ไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยนั้นก็วิ่งเข้าไปสู่สินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่างออสเตรเลียอย่างนิวซีแลนด์อย่างในส่วนของตัวตลาด Wall Street สหรัฐนั่นเองครับผมแต่ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเท่าที่กระผมได้ดูในส่วนของตัวกราฟอยู่เลยนะเราจะเห็นตัวของดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐเนี่ยจริงๆเปิดตลาดเข้าสู่แดนบวกนะครับแต่ว่าตอนนี้พลิกกลับมาติดลบแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ NASDAQ ที่ยังคงบวกอยู่ถามว่ามีข่าวลบๆอะไรหรือเปล่าครับคุณประเด็นตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีข่าวลบๆอะไรมากมายเลยนะครับเราดูประเด็นในเรื่องของตัวราคาน้ำมันกันบ้างดีกว่านะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคือมีจะมีการประชุมสองวันคือยี่สิบเก้ากับสามสิบประชุมวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยผ่านไปแล้วนะครับผลสรุปแล้วว่ายังไม่ได้ข้อตกลงอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับว่าจะมีการชะลอการปรับเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันหรือไม่นะครับตัวของราคาน้ำมันเนี่ยก็เลยขานรับเชิงลบๆสักนิดหนึ่งในขณะเดียวกันครับในวันนี้จะมีการประชุมใหญ่ระหว่างทาง โอเปก แล้วก็ชาติพันธมิตรนะครับทางด้านของสำนักข่าวรายงานมาหากว่าเขาไม่มีการ delay การเพิ่มอัตราการผลิตจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นลบต่อตัวของน้ำมันแล้วก็แผนการในปัจจุบันนี้ในกรณีที่ไม่มีการ delay นะครับก็น่าจะมีการเพิ่มอัตราการผลิตน้ำมันประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาร์เรลต่อวันในช่วงของเดือนมกราคมครับถ้ามีแบบนี้จริงๆนะครับมันจะส่งผลลบต่อราคาน้ำมันแล้วก็สกุลเงินแคนาดาด้วยนะครับยังไงนักลงทุนก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้ ก่อนจะจากลากันไปครับเรามาสรุปในเรื่องของตัว Brexit ช่วงของเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับล่าสุดแล้วทางด้านของคุณโดมินิก แรปนะครับได้ออกมากล่าวเป็นในลักษณะทิศทางแบบ bullish หมายความว่าพูดออกมาในทิศทางที่ดีสำหรับในส่วนของตัวสกุลเงินปอนด์ครับแต่เบื้องต้นแจ้งนักลงทุนก่อนนะว่าข่าวนี้จะยังไม่ได้ส่งผลหนุนระยะยาวให้กับสกุลเงินปอนด์เพราะว่าเขาแค่พูดว่าการเจรจานะครับในช่วงสิ้นสุดของวันนี้มันก็มีแนวโน้มที่ดีทั้งสองฝ่ายมีความยืดหยุ่นซึ่งกันและกันแต่ก็แน่นอนครับเหมือนเดิมล่ะไม่ได้มีรายละเอียดหรือว่าอะไรเลยยังไงก็ต้องระมัดระวังอยู่ดีครับสกุลเงินปอนด์ที่ต้องระมัดระวังมากไปกว่านี้ก็คือภายในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ถึงนี้นะครับทางด้านของประธานคณะกรรมาธิการสหภาพยุโรปรวมถึงนายกรัฐมนตรีบอริส จอนสันนะครับจะทำการต่อสายตรงเพื่อคุยกันเกี่ยวกับปัญหาในเรื่องของตัวสิทธิการประมงครับตัวนี้ถือว่าเป็นปัญหาหลักที่จะต้องเจรจากันให้จบนะครับเพราะฉะนั้นสกุลเงินปอนด์ระมัดระวังดีๆอาจจะมีการเปรี้ยงปร้างในอนาคตครับทุกท่านและก็ปิดท้ายกันที่ข่าวดีนะครับว่าทางราชอาณาจักรเนี่ยน่าจะเป็นประเทศแรกในกลุ่มชาติตะวันตกที่ได้มีการอนุมัติวัคซีนก่อนในส่วนของตัวประชาชนคาดว่าจะได้เริ่มมีการฉีดวัคซีนกันจริงๆเนี่ยคือในวันที่เจ็ดธันวาคมครับทุกท่านตัวของวัคซีนก็แน่นอนมาจากทาง Pfizer แล้วก็ BioNTech นะครับผมทางด้านของสหราชอาณาจักรเนี่ยได้ไปทำการเจรจาต่อรองตกลงกันไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะต้องมีการส่งมอบกันเดี๋ยวประมาณ สี่สิบ ล้านโดสด้วยกันครับผม และนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับสวัสดีครับ